เปิดภาพแบบเสื้อเบิร์ดแฟนแตงโมเตรียมทำขายเพียง 1,000 ตัวเท่านั้น สวัสดีครับคุณผู้ชมหลังจากที่มีข่าวนะครับเบิร์ดนะครับเตรียมผลิตเสื้อลายที่แตงโมชอบออกมาขาย และจำกัดจำนวนไว้เพียง 1,000 ตัวเท่านั้น ก่อนที่ใน IG Story ของเบิร์ดนะครับได้แชร์ภาพนะครับเสื้อยืดสีขาว และข้อความคำว่า soon นะครับซึ่งหมายความว่าเร็วๆนี้นะครับหลังจากที่ห่างหายกับการทำเสื้อไปนานนะครับและมีหลายคนนะครับเฝ้ารอการเปิดขายและเตรียมสั่งกันเป็นจำนวนมากนะครับโดยแบบเสื้อนี้นะที่จะทำคาดว่าจะเป็นเสื้อลายสีขาวลายดังกล่าวนั่นเองนะครับขณะที่แอนนานะครับเล่าให้ฟังว่าเสื้อลายนี้เป็นเสื้อที่เบิร์ดเคยออกแบบให้กับแตงโม แตงโมบอกว่าลายนี้สวยและชอบ เบิร์ดเลยกะว่าจะทำเสื้อลายนี้มาขาย และทำเพียงแค่ 1,000 ตัวเท่านั้น แอนนาก็ถามเบิร์ดว่าทำไมไม่ทำพรีออเดอร์ล่ะ เบิร์ดก็ตอบว่าก็มีทุนไม่มากนะ เบิร์ดตอบว่าไม่เอาแอนนา เราทำเท่าที่เราทำไหวดูสิ เชื่อไหมว่ารับรองขายดีนาทีเดียวต้องหมดอย่างแน่นอนนะครับ และแอนนาเนี่ยก็ได้จองเสื้อของเบิร์ดนะครับไปเป็นจำนวน 100 ตัว ประกอบไปด้วยไซส์ M 50 ตัว ไซส์ L 50 ตัวนะครับ ให้กับแฟนคลับนะครับที่อยากได้แล้วไม่มีเงินจริงๆ เพราะ FC หลายคนเนี่ยที่อยากได้แล้วไม่มีเงินซื้อนะครับ จึงอยากจะกันส่วนนี้ไว้ให้นะครับ ให้กับผู้ที่สั่งจองนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับก็ยังไม่รู้ว่าเสื้อลายดังกล่าวจะเริ่มขายเมื่อไหร่นะครับ แต่คาดว่าคงขายหมดอย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่แอนนาบอกไว้นะครับ หลายคนก็ได้เข้ามาให้กำลังใจเบิร์ดและยินดีกับเบิร์ดนะครับที่อาการเสียใจเริ่มดีขึ้น และกลับมาเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไป แตงโมจะได้หมดห่วงนั่นเองนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรหรือมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง
อะไรนะ
เบิร์ดสวัสดี เป็นไง ทำอะไรอยู่
หน้าตายังไม่ได้นอนยังไม่ได้นอนเลยเด็ โอเคเอ้ยเดี๋ยวพี่ช่วยพี่อยู่ด้วย เอ้ยไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้